สวัสดียามสายๆค่ะ เก้าโมงหกนาทีแล้วค่ะ ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ทำเอง น้ำซุป มีแต่หอมกับรากผักชี ไม่มีอย่างอื่น <laughs> ทำเท่าที่มี ข้าวมันไก่ค่ะ นี่ค่ะ ขากับน่อง คนละขากับน้องกาย ทั้งวัน อ้าว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ทำเองค่ะ นู่นค่ะ น้ำจิ้มอยู่นู่น อึ๊บ นี่ค่ะ น้ำจิ้มทำเอง อ้าว ลืมช้อนตัก ตักน้ำจิ้ม อืม ข้าวมันไก่อร่อยค่ะ เอาน้ำซุปเนี่ยค่ะ หุง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็น่าอร่อย ทำเองดีกว่า ถูกด้วยแล้วก็อร่อยถูกใจด้วย สีก็สวย น้องกายเป็นคนใส่ซอส อืม หวานค่ะ เข้มข้นค่ะ ไม่จืดเหมือนที่เราซื้อ ไม่รู้ ไม่รู้เป็นไง เขาทำขายแล้วมันไม่อร่อย มันจืด ทำไมไม่ทำให้อร่อยเนาะ <laughs> อืม โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs>